เนี่ยขยายดูนะครับให้ขยายดูจุดจ่ายเงินครับจุดจ่ายตังค์
พระพุทธปฏิมา ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนเป็นตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราควรบูชา สะสม และบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เคารพ กระผมรุทธนะมีเรื่องเล่ารายงานตัว วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษสุดอีกวันหนึ่งที่ผมได้นำพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายมาให้ท่านได้ชมได้ส่องไปด้วยกันนะครับ เรามาดู พิมพ์ทรง ดูพื้นผิวขององค์พระ ดูความงามดูความเก่าโบราณนะครับ ยังไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้หรือสรุปว่าแท้อย่างไรนะครับแต่เรามาดูความงาม ความวิจิตรแล้วก็มวลสาร ที่มีการสร้างไว้ นับร้อยกว่าปีนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาพร้อมๆกันเลยนะครับ ที่พระพักตร์นะครับเป็นเหมือนกับลูกพริกไทยกลมๆนะครับ เกศ จดซุ้ม เรือนแก้วนะครับ องค์นี้มีลำคอมองเห็นชัดนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้าย ที่มีความสวยงามเป็นเส้นสาย มีความเป็นมิตินะครับมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเส้น บางขุนพรหมเนี่ยครับเป็นพระที่ฝังกรุเมื่อฝังกรุเนี่ย ก็จะมีคราบกรุ ตรงนี้ถูกล้างมานะฮะก็ พอมองเห็นเส้นบังคับพิมพ์เส้นซุ้มขอบกระจกครับที่ปิ้นมาด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาส่องดูจุดต่างๆนะครับ เนี่ย เป็นพระปางสมาธินั่งคูบัลลังก์บน แท่น3แท่นนะครับ3ชั้นนะครับ เห็นไหมครับชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3นะครับเป็นเส้นเหมือนเส้นด้าย เหมือนเส้นขนมจีนเลยนะฮะ เนี่ยลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วนะครับมาดูท่านใดที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็มาชมนี้เป็นพระ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เส้นด้าย เดี๋ยวเพื่อนๆพี่พิจารณาไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ เนี่ยขยายดูนะครับให้ขยายดูจุดจ่ายเงินครับจุดจ่ายตังค์ คืออะไรครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ท่านดูนะฮะ เนี่ยค่อยๆทีละเล็กทีละน้อย นะพื้นผิวด้านหน้าพิมพ์ทรงที่สวยงามเนื้อที่หนึกนุ่มเห็นครับเม็ดกลมๆนั่นเห็นไหมครับนี่ ที่ผม วงให้ดูเนี่ยคือเรียกว่า ผดกระเบนครับผดกระเบนผดกระเบนก็เป็นตุ่มเล็กๆนะครับในพระ บางขุนพรหมนะที่เป็น พระกรุก็จะเห็นเป็น ผดที่ผุดขึ้นมาจากในเนื้อนะครับซึ่งเนื้อของบางขุนพรหมก็จะมีคราบกรุ คราบความเก่าโบราณเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดเล็กๆเล็กๆๆที่เห็นอยู่นะครับผุดขึ้นมา ผุดมาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นโดยการกระทำของคนนะครับเป็นการ ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของกาลเวลานะครับนะฮะ ค่อยๆขยายดูนะครับทีละเล็กทีละน้อย เห็นผดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยจุดจ่ายเงิน จุดที่เซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนน้อยพูดถึงและส่องหากันนะครับ แต่ว่าต้องดูเป็นธรรมชาตินะครับถามว่ามีเขาทำเหมือนไม่มีครับ ดูด้านหลังครับองค์นี้ด้านหลังนี่จบเลยนะครับทุกอย่างคือจบ ในความงามครับบางองค์บางๆแล้วก็มี ด้านหลังที่สวยงามมากเนี่ยดูข้าง นะผมให้ดูมิติความงามรอบทั้ง ทุกด้านนะฮะให้ดูทุกด้านเลย ท่านจะได้ มีความสุขกับการส่องได้ส่องได้เห็นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบแบบนี้ครับ ชอบแบบผมก็กดหัวใจขอกำลังใจด้วยนะครับ เนี่ยผมกำลังขยายให้ท่านดูให้ท่านพิจารณาดู นะครับพระบางขุนพรหมเป็นพระที่ เสมียนตราด้วงท่านได้อาราธนาขออนุญาตจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต นะสร้างเพื่อบรรจุกรุไว้ที่วัดบางขุนพรหมนะครับเพื่อสืบทอดอายุศาสนาเพื่อให้ต่อไปภายภาคหน้าจะให้คนได้นำมาบูชานะครับ หรือเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ในการสร้างวัดนะครับ มีการแอบขุดหลายครั้งแอบเจาะหลายครั้งนะครับจนประมาณปี 2500 นะครับก็มีการขุดกรุขุดอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ได้พระมาประมาณเกือบ 3,000 องค์นะฮะ ก็นำมาจะมีตราปั๊มข้างหลังแต่องค์นี้ไม่มีตราปั๊มหลังนะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ชุดก่อนๆที่ถูกลักลอกหรือถูกขุดมาครั้งก่อนนะครับแล้วก็นำมานะครับพออยู่ ในตลาดอยู่ในกลุ่มคนบางคนก็ไม่รู้ว่าเป็นพระแท้หรือไม่แท้ดูไม่ออกอะไรเงี้ยครับเขาก็ นำมาปล่อยนำมา วางกันนะครับแล้วเราก็ไปเจอเนี่ยเห็นไหมฮะการกดด้วยมือเนี่ยมันจะไม่เสมอกันเป๊ะๆนะครับมันจะมี เล็กบ้างใหญ่บ้างเนี่ยเม็ดเห็นไหมมวลสารที่เป็นสีงาช้างโพรงที่เข้าไปข้างในเห็นไหมฮะ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง รุทธนะมีเรื่องเล่า ขอขอบคุณทุกการติดตามการแสดงความคิดเห็นสวัสดีครับ